มาดูข้าวที่ตากไว้ครับ เพิ่งเกี่ยวมาเมื่อวานนี้เอง นี่ครับ วันนี้ก็เริ่มจะมีแดดขึ้นมาหน่อย ขออย่าให้ฝนตกก็พอครับ ถ้าตกมาเดี๋ยวจะไม่แห้ง นี่ครับ แดดดีครับ ถ้าแดดประมาณนี้ก็ตากสัก 2 วันก็แห้งแล้วครับผม นี่ครับ แดดดีครับผม นี่นะ เดี๋ยวค่อยมาเขี่ยพลิก เขาเรียกอะไร พลิกกลับไปกลับมา พลิกกลับไปกลับมาให้ข้าวที่อยู่ด้านล่างที่มันชุ่มๆ พลิกขึ้นมาอยู่ด้านบนครับ ข้าวก็จะได้แห้งไว นี่ครับ ตากใส่ผ้าเขียว ผ้าเขียวผืนใหญ่ครับผม ผ้าสี ไม่ใช่เขียวสิ สีน้ำเงิน นี่ครับ ปีนี้ก็ข้าวงามอยู่ครับผม นี่ครับ เม็ดสวยอยู่ครับ งาม เม็ดสวยอยู่